สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการจัดการเรียนรู้ ในรูปแบบของบันทึก ลงใน YouTube เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมจากการเรียนออนไลน์และเรียนออนไซต์นะครับในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วิชาพละศึกษานะครับ คุณครูขออนุญาตที่จะไปทบทวนในวิชาสุขศึกษาก่อนนะครับที่ให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบมาในชั่วโมงที่แล้วไปดูข้อที่1ครับข้อที่1ความหมายของอาหารคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้ององูนะครับสิ่งที่กินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย อันนี้คือข้ององูนะครับขออนุญาตทบทวน แบบทดสอบชั่วโมงที่แล้วนะครับ ข้อที่2พืชผักสีเขียวและสีอื่นๆจัดอยู่ในอาหารหลักหมู่ใดนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คืออาหารหลักหมู่ที่3นะครับ ไปดู ข้อที่3ครับน้ำเต้าหู้และเต้าเจี้ยวจัดอยู่ในอาหารหลักหมู่ใด คำตอบก็ที่ถูกต้องก็คืออาหารหลักหมู่ที่1นะครับอันนี้เป็นการเฉลยผลการ ทำแบบทดสอบจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ ไปดูข้อ4ครับก๋วยเตี๋ยวเผือกกวนมันเทศเชื่อม จัดอยู่ในอาหารหลักหมู่ใดคำตอบที่ถูกต้องก็คืออาหารหลักหมู่ที่2นะครับ ไปดูข้อที่4กันแล้วไปดูข้อที่5ครับ ข้อที่5ข้อใดไม่สัมพันธ์กันข้อที่ไม่สัมพันธ์กันก็คือข้ององู อาหารหลักหมู่ที่5ให้สารอาหารประเภทไขมันและคาร์โบไฮเดรตจริงๆให้ประเภทไขมันนะครับไปดูครับข้อที่6นักเรียนควรดื่มน้ำในข้อใดจึงมีประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุดคำตอบที่ถูกต้องคืององูนะครับนักเรียนควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้วนักเรียนควรดื่มน้ำ ดื่มที่มีคุณค่าทางอาหารเช่นนมหรือนักเรียนควรดื่มน้ำจากพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับ ไปดูข้อที่7ผลไม้ชนิดใดต่อไปนี้มีวิตามินซีต่ำนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือกล้วยนะครับมีวิตามินต่ำกว่าฝรั่ง มะขามเทศและมะละกอสุกนะครับ ไปดูข้อที่8น้ำในข้อใดที่นักเรียนควรหลีกเลี่ยงเพราะไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย คำตอบที่ถูกต้องคือถูกทุกข้อคือน้ำชากาแฟ น้ำหวานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นักเรียนไม่ควรดื่มนะครับเพราะไม่มีประโยชน์และยังให้โทษต่อร่างกายด้วย ไปดูข้อที่9ครับหากเกิดอาการท้องผูกควรรับประทานอาหารประเภทใดให้มากที่สุด คำตอบก็คือ มะละกอสุกนะครับ ไปดูข้อที่10ครับข้อที่10เราควรรับประทานอาหารประเภทใดครับ นักเรียนมีอาหารมากมายในปัจจุบันแต่นักเรียนควรเลือกอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับนักเรียนก็จะได้ประโยชน์จากอาหารเหล่านั้น มากที่สุดละต่อไปครับวันนี้คุณครูนำเสนอในรูปแบบของการออกกำลังกาย ด้วยหัวข้อ 12 ท่าออกกำลังกายง่ายๆทำได้ที่บ้านนะครับ ทีนี้เราไปดูกัน 12 ท่ามีท่าอะไรบ้างครับ ท่าที่ 1 นะครับ ท่าที่ 1 เราเรียกท่าที่ 1 ว่าท่า lunge lunge เป็นการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาและสะโพก แนวทางการปฏิบัติก็คือให้นักเรียนยืนในท่าตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้านะครับ ย่อเข่าขวา ย่อเท้าซ้ายทางด้านหลัง แขนทั้งสองข้างวางแนบชิดติดลำตัว และกลับมาอยู่ในท่าที่ 1 คือท่ายืนนะครับทำอย่างนี้ 10 ครั้ง แล้วเปลี่ยนจากเท้าขวาเป็นเท้าซ้าย 10 ครั้ง ก็จะทำให้ร่างกาย โดยเฉพาะกล้ามเนื้อต้นขาและสะโพกจะแข็งแรงนะครับ เอาล่ะนักเรียนไปดูต่อในท่าที่ 2 นะครับ ท่าที่ 2 นี้เราเรียกท่าว่า bicycle นะครับ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อต้นแขน อันนี้ส่วนใหญ่เราใช้ดัมเบล ถ้านักเรียนคนไหนไม่มีดัมเบลนะครับ นักเรียนใช้อุปกรณ์ง่ายๆ ก็คือขวดน้ำที่เติมน้ำให้เต็มนะครับ จับขวดน้ำด้วยมือทั้งสองข้าง เหยียดแขนตึง แนบชิดติดลำตัว พับข้อศอกขึ้นมานะครับ ตามรูปภาพ แล้วเหยียดแขนให้ตึงนะครับ สัก 20 ครั้ง ก็จะทำให้รู้ว่ากล้ามเนื้อแขนนะครับ จะเกิดความแข็งแรง โดยเฉพาะทำทุกๆวัน ไปดูท่าที่ 3 ครับ ท่าที่ 3 เราเรียกท่านี้ว่า side leg นะครับ side leg raise นะครับ เป็นการลดขาด้านในวิธีการก็คือยืนในท่าตรง มือเท้าสะเอว แยกเท้าออกทางด้านขวาก่อนก็ได้นะครับ หรือด้านซ้ายก่อนก็ได้นะครับ แล้วกลับมาอยู่ในท่าเดิมคือท่าตรง แล้วก็แตะขาออกไปนะครับทำอย่างนี้สัก 10 ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนเท้าจากขวาเป็นซ้ายอีก 10 ครั้งนะครับ อันนี้เป็นท่าที่ 3 ไปดูท่าที่ 4 ครับ ท่าที่ 4 นั้นเราเรียกท่านี้ว่า arm cycle นะครับ ก็คือเป็นการกระชับเนื้อส่วนเกินตรงรักแร้ วิธีการปฏิบัติก็คือยืนแยกเท้าเล็กน้อย เหยียดแขนตรงตามรูปภาพ แล้วก็หมุนแขนนะครับ หมุนแขน โดยที่แขนยังเหยียดตึง หมุนเป็นรูปวงกลมไปด้านหน้า 10 กับหลัง 10 ท่านี้ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อส่วนเกินตรงรักแร้ให้เกิดความแข็งแรงนะครับ ต่อไปไปดูท่าที่ 5 ครับ ท่าที่ 5 เราเรียกว่าท่า standing oblique crunch นะครับ standing oblique crunch บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง ยืนในท่าเอามือแตะที่บริเวณท้ายทอย อีกแขนหนึ่งเหยียดตึงไว้ด้านข้างลำตัวนะครับ แยกเท้าเล็กน้อย แล้วก็ ย่อตัวนะครับ หรือตะแคงตัวไปด้านมือที่เหยียดนะครับ และกลับมาอยู่ในท่าตรงดังรูปภาพ เอาสัก10ครั้งนะครับ และก็เปลี่ยนด้าน เอามืออีกด้านหนึ่งไปแตะ เอามืออีกด้านหนึ่งเหยียดนะครับทำสลับกัน10ครั้ง เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ไปดูท่าที่6ครับ ท่าที่6ท่านี้เราเรียกว่าท่า butt kicker นะครับ เป็นการกระชับกล้ามเนื้อ ท่านี้มีลักษณะคล้ายวิ่งอยู่กับที่แต่โดยการยกส้นเท้านะครับ ให้สูงไปแตะประมาณที่ก้น นะครับ แตะที่ก้นเอาท่านี้สัก1นาที ก็จะทำให้เราเกิดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา นะครับ ไปดูท่าที่7ครับ ท่าที่ 7 วันนี้เป็นท่าอะไรเอ่ย ท่าที่ 7 วันนี้ชื่อท่าว่า shoulder press นะครับ shoulder press เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อไหล่และ นะครับ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อไหล่และ side calf นะครับ side แซบนะครับ เป็นท่าที่บริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ โดยการใช้อุปกรณ์เช่นเดิมก็คือถ้ามีดัมเบลใช้ดัมเบล ถ้าไม่มีดัมเบลก็ใช้ขวดน้ำ แต่ในท่านี้จะมาอยู่ในท่า ที่เหยียดแขนพับศอกเหนือ นะครับ เหนือไหล่บริเวณไหล่นะครับ แล้วก็ยกขึ้นไปให้สุดแขนกลับมาอยู่ในท่าที่ 1 ทำอย่างนี้ 20 ครั้งนะครับ ทุกๆวันเราจะได้กล้ามเนื้อหัวไหล่ที่แข็งแรงนะครับ ไปดูท่าที่ 8 ครับ ท่าที่ 8 ท่านี้เราเรียกว่าท่า standing cross crunch นะครับ standing cross crunch ท่านี้ก็มีลักษณะโดยเฉพาะคนที่เต้นแอโรบิกจะทำได้อย่างดีเลยนะครับ เอามือแตะที่ประมาณ ท้ายทอย แล้วก็ยกเข่าสลับนะครับ ถ้ายกเข่าซ้ายก็ให้ไปแตะ สลับที่ข้อศอกขวา ยกเข่าขวาไปแตะสลับที่ข้อศอกซ้ายนะครับทำสลับกันไปให้ได้ สัก 20 ครั้งนะครับ 20 ครั้ง ก็จะทำให้กล้ามเนื้อช่วงสะเอวของเราจะเกิดความแข็งแรง ไปดูในท่าที่ 9 ครับ ท่าที่ 9 แล้วนี้ ท่านี้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าด้านหลัง สะโพกและบั้นท้าย เราเรียกท่านี้ว่าท่า squat นะ หรือ ยืนย่อนะครับ ก็ยืนในท่าตรง ยืดแขนตึงไปข้างหน้า ย่อลงนะครับ ให้ หลังเฉียง นะครับ แนวกระดูกสันหลังเฉียงประมาณ 45 องศา และกลับไปยืนในท่าตรงนะครับ ทำท่านี้วันละ 20 ครั้ง ก็จะทำให้เรามีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรง กล้ามเนื้อหลังที่แข็งแรง สะโพกและบั้นท้ายจะสวยงามแข็งแรงนะครับ ไปดูท่าที่ 10 ครับ ท่าที่ 10 ท่านี้เราเรียกท่าว่า wall sit wall แปลว่าฝาผนัง วิธีการก็คือให้ไปยืนชิดติดฝาผนัง แล้ว ให้ส้นเท้าห่างจากฝาผนังประมาณ 1 ฟุต ส่วนหลังส่วนแขนแตะที่ฝาผนัง ยืนในท่าตรงแล้วย่อตัวลงมานะครับ ให้สะโพกอยู่ที่ระดับเข่าแล้วเหยียดตัวขึ้นตรง นะครับทำอย่างนี้สัก 20 ครั้งก็จะทำให้ ต้นขาของเรามีความแข็งแรงนะครับ ไปดูท่าที่ 11 ท่าที่ 11 วันนี้เป็นท่า นะครับท่าจักรยานอากาศ หรือเรียกอีกอย่างว่าท่า bicycle crunch นะครับ นะวิธีการก็คือให้นอนหายเอามือทั้งสองข้างประสานที่ท้ายทอย ยกเท้าทั้งสองข้างขึ้น เหนือพื้นแล้ว ปั่นหรือถีบ ลักษณะคล้ายๆกับปั่นจักรยานนะครับท่านี้สัก 2 นาทีนะครับ2 นาทีเป็นท่าปั่นจักรยานอากาศนะครับและไปดูท่าสุดท้ายสำหรับท่าสุดท้ายในวันนี้นะครับเราเรียกท่านี้ว่าท่า swimmer หรือท่าซูเปอร์แมนท่านี้ก็คือมีลักษณะกับ คล้ายกับท่าว่ายน้ำนะครับให้นอนคว่ำลงไปบนพื้น เท้าทั้งสองข้างพ้นพื้นมือทั้งสองข้างยกเหนือพื้น แล้วแตะมือสลับแตะขาสลับนะครับเหมือนกับเป็นการว่ายน้ำท่านี้เราเรียกว่าท่า swimmer หรือท่าซูเปอร์แมน ท่านี้จะช่วยกระชับบริเวณสะโพกกล้ามเนื้อหลังและไหล่ สรุปวันนี้นะครับคุณครูนำแบบฝึกการออกกำลังกายบริหารร่างกาย ด้วยการสร้างเสริมสุขภาพร่างกายที่สามารถทำเองที่บ้านได้ ทำครั้งเดียวทำวันเดียวสุขภาพ ได้แน่นอนแต่คงไม่มากเท่ากับนักเรียนปฏิบัติทุกๆวันนะครับก็ขอให้ทุกคนได้ปฏิบัติกัน ในแบบฝึกตามที่เสนอในเรื่องของการบริหารร่างกายนะครับสำหรับวันนี้คุณครูคงมีไว้แค่นี้ครับกลับมาเจอกันใหม่ในรูปแบบการออกกำลังกายในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ